พ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินออกมาหาฝาดใบกำปู ได้สิบสองปุ๋ยจ้ะ สิบสองปุ๋ย สองชั่วโมงกว่าๆตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะอากาศร้อนมากลพบุรีวันนี้สามสิบเก้าองศา
สี่สิบเอ็ดเนี่ยมันออกโทรทัศน์อ่ะ
ออกโทรทัศน์สี่สิบเอ็ดละ
นี่
ถึงว่าร้อนมากเลย ฝากฝากถึงเพื่อนๆที่ทำงานตากแดดนะจ๊ะดูแลตัวเองกันด้วยนะ ดูแลกันตัวเองกันด้วยนะ พี่เล็กจำได้ไหมสมัยก่อนที่เวลาเราไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วเรากินใบกำปูอ่ะพี่เล็กจำได้ไหม ข้างในมันกินได้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยฉ่ำๆเนี่ยเวลาหิวน้ำนะเวลาเหนื่อยๆเด็กสมัยโบราณเขากินใบกำปูเอ้ยฝักกำปูกันนะเนี่ยเนี่ยฉ่ำๆน้ำเนี่ยงัวควายเวลาเราเลี้ยงอะมันก็จะมาอยู่ในป่าไอเนี่ยร่ม ร่นกำปูนะ เดี๋ยวนี้เขาปลูกขายกันแล้วนะ ต้นกำปูเขาก็มีขายนะ ยายพินยังคิดว่าจะเก็บใบกำปูฝักกำปูไปขายอยู่เนี่ย วิธีการปลูกไม่ต้องยากเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋านะยายพินเก็บใส่ถุงไม่ได้เห็นไหมนะถุงใบฝักกำปูอะ เอาเอาขุดขุดขุดหลุมแล้วก็เอาอันเนี้ยขุดหลุมแล้วก็เอาอันเนี้ยวางปากหลุมไว้นะอย่าฝังลึกนะเดี๋ยวมันไม่ขึ้นวางปากหลุมไว้แล้วก็เอาขี้หญ้าหมกหมกก็จ้ะ ได้เลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ไม่ต้องไปขุดให้ลึกมากเลย เนี่ยปีนึงก็ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยปีนึงอะใหญ่ขนาดเนี้ย โหปีนึงก็ใหญ่เยอะเนาะข้างบ้านหนูว่าพี่เล็กเห็นไหมต้นที่แล้วปลูกบอนใต้ต้นนั้นนะสองปีน่ะ
ใหญ่
ใหญ่ ปลูกพื้นที่ปลูกให้เต็มไร่เลยนะ ได้เลย เยอะมากเลยเนี่ย แล้วมันร่วงทั้งปีนะแต่ช่วงนี้จะเป็นฤดูกาลที่ว่าใบกำปูมันเปลี่ยนใบเนาะพี่เนาะใบเก่ามันก็ร่วงใบใหม่มันผลัดใบอะ ฝักดอกร่วง ถามว่ารายได้ดีไหมปลูกฝาดใบกำปูมันก็ไม่ถึงดีนะแต่มันไม่ต้องลงทุนนะจ๊ะ มันไม่ต้องลงทุนเนาะ ปลูกปีเดียวมันก็อยู่ได้ตลอดแล้วไม่ต้องรดน้ำต้องอะไรมากมาย ถ้ายิ่งถ้าราดน้ำมันคงจะดีกว่านี้เนาะแต่ทุ่งทีเนี้ยดินน้ำมันท่วมจ้ะ เป็นทุ่งแก้มลิงไง ได้สิบสองปุ๋ย เหนื่อยอยู่แต่ก็ไหว แล้วเมื่อกี้ไปเจอไข่นกนกกระแตแต้แวดมันมาไข่ทำรังไว้พี่เล็กเห็นปะ นี่ไงอึ๊บเดี๋ยวลุกก่อนเมื่อยนั่งพักพอนั่งแล้วลุกไม่ขึ้นเลย นี่เดี๋ยวมาพี่ไปดูหนูเป็นคนฝาดไงพี่เขาเป็นคนเก็บใส่ถุงอันนี้อันนี้สองลูกมันเป็นตัวแล้วเนี่ย นกกระแตแต้แวดมันจะไม่ไข่ไอ้นี่มันจะไม่ไข่ในรังเห็นไหมนะอันนี้มันเป็นตัวไปแล้วนะแม่มันอยู่ไม่ไกลหรอก นี่หนึ่งลูกสองลูกแล้วนี่อยู่นี่อีกลูกหนึ่งเนี่ย เออหนูกวาดนี่ไว้อีกกองหนึ่งยังไม่ได้โกย ใบกระปูมันเยอะมากเลยเนี่ยเห็นไหม
อันนี้เพิ่งไข่
เพิ่งไข่
อืม
บางทีมันก็มีสัตว์
ไข่ใหญ่เนาะ
ใหญ่ไข่นกไข่นกใหญ่ ลูกเบ้อเร่อเลย เห็นไหมล่ะ หลังมาใหม่ ให้ดูเฉยๆนะมันน่าทำนะจ๊ะใครมีพื้นที่กว้างๆอ่ะ ถามว่าใบก้ามปูมันขายได้เรื่อยๆไหมก็เรื่อยนะ ร้านต้นไม้เขาก็ยังต้องการอยู่ตลอด ร้อนมาก
เป็นไร่เลย
จ้ะพี่ตรงนี้มันหนามากเลยเรามาไม่ถึงเราก็ไปทะเลทะแหล่เดินตะโลตะปัดตะเป๋นี่ดูเนี่ย โอ้โห
ที่เขาไม่กวาดแต่จะเยอะ
เนี่ย เห็นไหม
เนี่ยตรงไหนที่เขาไม่กวาดมันจะเยอะมันจะหนา
เนี่ยหนูอยากได้อันนี้จังเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเก็บไอ้นี้ออก กิ่งไม้
เนี่ยหนูอยากได้ต้นในเนี้ยหนูเคยเอาไปปลูกเที่ยวขุดไปปลูกเที่ยวแล้วมันไม่จะไม่เป็นเนี่ย
ทำเรียงนะ
ชำเลียงปะชำเลียงบ้านต้นใหญ่ๆอะ
เนี่ยแหวกเอาแถวๆนี้ได้เยอะดีจัง
เออ บางคนมองว่ามันไม่มีค่าแต่โหเนี่ยเนาะ มากมายมหาศาล
จกจกเอาตามหว่างต้นไปเยอะ
เดี๋ยวมาใหม่ แล้วเราก็ไปที่บางๆที่หนาๆเราก็ไม่เอา ยังไงยายพินขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะ ให้พ่อจ๋าแม่จ๋าดู เนี่ยกวักมันเยอะเลย เก็บฝักไปปลูก เดี๋ยวเก็บฝักสักหน่อยก่อน เผื่อใครอยากได้พ่อจ๋าแม่จ๋าอยากได้ เวลาสั่งต้นไม้กับยายพินยายพินก็ได้เอาส่งไปให้ เดี๋ยวยายพินขอจบคลิปนี้แค่นี้นะขอขอเก็บใบฝักใบฝักกำปูก่อนนะ